อะไรเนี่ยสอบถามเนี่ยเขาสอบถามพี่เตี้ยพี่เตี้ยลุกไปไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยถาม
ไปเติมพี่ได้ไปเติม
อยู่ครับ
เขาถามว่า สอบถามพี่เตี้ยครับคิดว่าฤดูกาลไทยลีกควรจัดช่วงไหนเดือนไหนถึงเดือนไหนถึงจะเหมาะสมและมีแฟนบอลติดตามมากขึ้นครับ
อันนี้มันเป็นคำถามที่ดีมากๆเพราะว่า เราเองตอนนี้เรากระเดียดมาทางยุโรปซึ่งเหตุผลก็คือหนีฝน
ครับ
ถามว่าเหตุผลหนีฝน ฟังได้ไหมฟังได้ครับ แต่ว่า ถ้าเราวางแผนกันดีๆจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ช่วงฝนเนี่ยเราก็เบรกเหมือนเยอรมันก็ได้เหมือนพักเบรก เพื่อที่จะให้ทุกอย่าง มันหยุดเพราะว่าไม่ต้องเล่นกลางฝนก็ได้แต่ว่าณเวลานี้ FA พยายามจะทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำผมใช้คำนี้แล้วกัน นะเพราะว่าฤดูกาลมันสับสนหมดเพราะฉะนั้นคุณเปิดเหมือนเจลีก
อ่า
ปิดเหมือนเจลีกมันจะได้ล้อกันไปเพราะว่าถ้าเจลีกเองก็มีเรื่องของฟีฟ่าเดย์ที่มันตรงกับเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
พี่ง้วนไปไหน หลุดอาจจะหลุด
ถ้าคุณไปทำตรงนู้นปุ๊บมันสลับกันหมดอ่ะ มันก็เลยวุ่นวายทุกวันนี้แหละ
ครับ
คนในวงการรู้นะครับว่าเกิดจากอะไร
อ่า ครับก็ธีรศิลป์ถามแบบนี้ธีรศิลป์ตอนอายุเท่าสุพนัทเหมือนตาใครฟอร์มดีกว่ากันครับ พี่ง้วนนะพี่ง้วนตอบ
อะไรนะครับพี่ย้ำอีกทีครับพี่ต้นโทษที
ธีรศิลป์ตอนอายุเท่ากับสุพนัทเหมือนตาครับพี่ใครฟอร์มดีกว่ากันครับ
โอ้โหมันต้องบอกว่ามุ้ยเนี่ย ต้องบอกว่าสมัยที่มุ้ยเป็นดาวรุ่ง ตอนนั้นถ้าจะให้ compare คือลีกมันยังไม่แข็งแรงเท่าปัจจุบัน นะครับถ้ามองถามว่าความเก่งความเฉียวฉลาดในการเล่นคล้ายๆกัน นะทุกคนมีทรงแล้วก็มีแววในการเล่นที่จะเป็นนักเตะที่เก่งในอนาคตได้
อ่า
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ให้สุพนัทเหมือนตาเหมือนกันว่าเขาจะทำแบบพี่มุ้ยได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเซนส์ในการทำประตูจังหวะการวิ่งการครอบครองบอลความอันตรายผมว่ามีความใกล้เคียงกันแต่ว่าแต่ลีกณปัจจุบันที่สุปตา <coughs> สุพนัทเหมือนตาเล่นเนี่ยกับมุ้ยเนี่ยมันต่างกันนั่นเองเพราะว่าตอนนั้นมุ้ยเพิ่งเริ่มไทยลีกแต่ลีกตอนนี้มันแข็งแกร่งละ นะครับมันเริ่มแข็งแกร่งกว่าสมัยที่พี่มุ้ยอายุประมาณ19ปีเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกัน
ครับ
นะครับผมว่ามีทรงทั้งคู่มีทรงทั้งคู่นะครับถ้าจะให้มอง ดีทั้งคู่
ก็เก่งทั้งคู่นะครับ
ใช่ครับ
นะฮะ คุณมิสเอ็มถามโค้ชสิงคโปร์คุมU23ไทยดีไหมครับ
มาอีกแล้วเหรอ
ไม่ดีครับเราสนับสนุนโค้ชไทยฮะถ้า พี่
ตอบแทนเลยนี่ตอบแทนได้เลย
โยงคุมดีอยู่แล้วนะฮะก็พี่โยงคุมต่อไปนะครับก็
พี่โยงพี่โชคคุมดีอยู่แล้วใช่ครับใช่
ถ้าพี่โยงได้รับความสนับสนุนจากทุกทีมและ ผู้จัดการทีมอย่างคุณแป้ง แล้วก็สมาคมฟุตบอลด้วยก็ยิ่งดีนะครับก็เราก็จะประสบความสำเร็จ
ใช่ครับตอนนั้นโอ้โหพี่โยงทำกับพี่โชคทำนี้ก็เหนื่อยเนาะใช่ใช่
นะฮะ
เพราะตอนนั้นคุณแป้งไม่ไปแจกกระเป๋าไง
ฝากแสดง ก็เดี๋ยวแจกไงครับเดี๋ยวแจกเดี๋ยวพูดอย่างนี้เขาก็แจก
แจก iPhone เฉย
โอ้โห
ผมไม่ห่วงกระเป๋าหรอกผมห่วงนาฬิกา เพราะนาฬิกาที่คุณแป้งแจกอะมันหายากพี่มันไม่ได้หาง่ายๆนาฬิกาตัวที่เป็นรางวัล
ผมว่าเดี๋ยวผมเจอคุณแป้งผมขอเลยดีกว่า ลองขอสักเรือนนึง
ไม่มีแล้วพี่หมดแล้วตอนเนี้ยท้องตลาดไม่มีขายแล้ว มีตังค์ซื้อไม่ได้ใช้คำนี้
สุดยอดที่สุดแล้ว
อ่ะ ฝากแสดงทัศนะคู่แมนยูคืนกับวูฟคืนนี้หน่อยครับและคิดยังไงกับฟอร์มแม็กควายและบรูโน่อ่ะพี่เตี้ย คืนนี้
ฮะ
ฟอร์มแมนยูวูฟคืนนี้แล้วก็ฟอร์มแม็กควายกับบรูโน่พี่
ผมว่าตอนนี้มันต้องมองเรื่องนักเตะเข้าใจแท็กติกของ ตัวรังนิกหรือเปล่าเพราะว่า
รานิก ครับ
มันต้องใช้ ความเข้าใจแล้วก็เรื่องของการเคลื่อนที่เยอะทุกเกม เพราะฉะนั้นผมว่ามันช่วงนี้มันเริ่มเห็นแบบว่าความ เขาเรียกอะไรช่วงฮันนีมูนมันเริ่มจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมมองว่าแมนยูเองอาจจะต้องกลืนน้ำลายอาจจะต้องมาเปลี่ยน tactical เพื่อให้ บรูโน่เองได้เล่นนะตามสไตล์ที่เขาต้องการไหม
อืม มิดฟิลด์ก็ตอนนั้นจะ
ในขณะที่แม็กควายเองผมเชื่อว่าแม็กควายข้างหลังไม่ห่วง ข้างหลังมันเล่นด้วยวินัยมันไม่ห่วงเท่าไหร่แต่ข้างหน้ามันเล่น
ครับ
อืม
ด้วยจินตนาการแล้วก็เล่นด้วยเรื่องของ วิธีการที่มันจะต้อง มีความเข้าใจอันนี้น่าเป็นห่วงสำหรับแมนยู เพราะบางเกมก็ดูตื้อไป
อืม
ครับ อ่ะ นะฮะ นะครับประมาณนี้นี่เขาถามมาอีกแล้วคุณมิสเตอร์เอ็ม ถ้าสมาคมทุ่มงบหมื่นล้านใครจะได้ไปบอลโลกไหมครับ
โอ้ก็ทำสนามก่อนแล้วกันเนาะ <chuckles>
อืม
มี facility
<laughs>
ตั้งสมาคมก่อนแล้วหมื่นล้านเนี่ยไม่ต้องทำอย่างอื่นนะได้ไปแน่ใช้เวลาหน่อย
เออ
ทำ facility ก่อนนะครับ
อ๋อพี่ จะพูดว่าเอางบที่สร้างสมาคมตึกใหม่เนี่ยไปสร้างสนามฟุตบอลที่ดีกว่า
แต่ฟุตบอลที่พี่งวนเล่าให้ฟังมีหลายๆอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ใช่ไหม ก็ดีนะ
เออ
ไปทำสมาคมตัวเองก่อนไปทำสนามก่อนนะไปทำโครงสร้างภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
โอ้โหนี่ เรียกแขกนะเราอะ <laughs> เรื่องเนี้ย
เออไม่ยอมโดนด่าพี่ต้นก็อยู่ตรงนี้มา40 ปีแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
ได้ฮะ เอางบที่ไปสร้างตึกใหม่ไปสร้างสนามฟุตบอลให้มีมาตรฐานที่ดีเยอะกว่านี้ดีกว่า
จาก
อีกทีนี้
ของสมาคมจบ
ฮะ
จุดจุด
เอาอีกที่เหรอ
พอเถอะพอ
พอแล้วนะผมพูดแทน
เอาพอแล้วอย่าเรียงแขกลง ช่วงนี้โอไมครอนมาพี่ต้น
โค้ชไทยทุกท่านแล้วกัน ครับ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ episode แรกสำหรับปี 2565
อืม
ครับ
นะครับแต่พี่เตี้ยอวยพรไปแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้พี่เตี้ยขออนุญาตพี่เตี้ยอวยพร
ครับ
ปีใหม่แฟนเพจเตี้ยง้วนชวนคุยอีกสักครั้ง
พี่งวนด้วยไหม
แล้วเดี๋ยวพี่ง้วนต่อไปเดี๋ยวให้พี่ง้วนคิดก่อนเดี๋ยวให้พี่เตี้ยก่อนนะฮะเชิญพี่เตี้ยครับพี่
ครับ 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 ครับก็ขอให้แฟนๆเตี้ยง้วนชวนคุยครับก็อาจจะเพจเราอาจจะเพิ่งเริ่มกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ขอให้แฟนๆเตี้ยง้วนชวนคุยนั้นมีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวย เฮงตลอดปีแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนครับนะฮะก็ขอให้พวกเรามาพูดคุยกัน มีความสุขกันในเรื่องของ ฟุตบอล แล้วก็ฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศเพื่อสร้างความสดชื่นให้กับ พวกเราเองนี่แหละนะครับแล้วก็ทั้งแฟนๆเตี้ยง้วนชวนคุยด้วยนะครับ
ขอบคุณนะฮะพี่ง้วนครับ เชิญเลยครับ
ครับ ก็ อวยพรเลยดีกว่าขอให้แฟนเพจเตี้ยง้วนชวนคุยนะครับนะ มีสุขภาพพนามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับทุกประการนะครับเพราะว่าเพจเราเองเป็นเพจที่ก็ชื่อเขาบอกแล้วเตี้ยง้วนชวนคุยนะครับมันเป็นการวิเคราะห์การแลกเปลี่ยน
อืม
ความคิดกันนะครับฟุตบอลไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับนะมันก็ คุยกันในเรื่องของฟุตบอลคนรักฟุตบอล นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติของเราทุกคนคำว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับมันเป็นของเราทุกคนแล้วก็ฟุตบอล ในพรีเมียร์ลีกหรือว่าบอลในยุโรปนะครับแล้วก็ในย่านเอเชียเองเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนติดตามอยู่แล้วนะครับเฝ้ามองเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน มาช่วยกันพัฒนา นะครับฟุตบอลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เชื่อมความสัมพันธ์นะในทุกระดับ นะไม่ว่าจะเป็นวงการ เศรษฐกิจการเมืองสังคมมันตรงเนี้ยมันไปได้หมดนะก็เลยอยากจะให้แฟนบอลเตี้ยง้วนชวนคุยเนี่ยนะครับได้เข้ามาเสนอแนะแล้วก็พูดคุยกัน นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอยากจะให้แฟนรายการเนี่ยได้ มีความเห็นด้วยไม่ใช่ว่าเราสองคนก็จะเห็นความเห็นถูกต้องบางครั้งมุมเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนรายการเองอ่ะจะเห็นได้ลึกมากกว่าเราแล้วเห็นละเอียดได้มากกว่าเรา นะครับ
นะฮะขอบคุณนะพี่ง้วนนะ
ครับ ขอบคุณครับพี่
ครับผม
ครับ
พี่ท็อป พี่
อ่า
ท็อปบ้างพี่ท็อป
อ๋ออ่ะก็อวยพรทุกคนนะครับในฐานะ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ ก็ อยากบอกว่าขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่างกายสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะครับแล้วก็ร่ำรวยกันไปตลอดปีและตลอดกาลเลย สำหรับก็ฝากเพจเตี้ยง้วนชวนคุยด้วยนะครับในฐานะ คนทั้งที่ทำเบื้องหน้าแล้วก็คุยเบื้องหลังกันด้วยเนี่ยก็ อยากจะบอกฝากเพจนี้ไว้เป็นเพจที่สำหรับพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเรื่องฟุตบอลนะครับแล้วก็เรื่องกีฬาอื่นๆก็ได้แล้วก็บางครั้งพี่เตี้ยพี่ง้วนอาจจะชวนไปทำอย่างอื่นด้วยก็ได้นะครับไม่ได้ชวนคุยอย่างเดียวนะครับปีนี้ก็ติดตามกันได้เลยครับ
<laughs>
รับรองสนุกแน่นอน
นะฮะ
ครับ
ของผมก็เหมือนพี่ๆทั้ง3คนยกง่ายเลยไหม <laughs> ก็ขอให้แฟนๆเพจที่เขาชวนคุยนะครับก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับที่สิ่งไหนสมปรารถนาเฮงๆรวยๆตลอดปี 2565แล้วก็ตลอดไปเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยกระจายข่าวสารนะครับว่า เตี้ยง้วนชวนคุยโฉมใหม่ ปี 2565 นี้นี่จะไฉไลกว่าเดิมนะครับ จะมีอะไรให้ทุกๆท่านได้ติดตามมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะฮะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เราทั้ง4คนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ
ครับ
ก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ